หน้า stream มีใครมาเล่นเพิ่มไหม ไม่มี เพราะหลับกันหมดแล้ว โอเครับทราบปุยปุยฝันดีฮะ ไปต่อ
มีใครพิมพ์ไวอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> เอาก็รู้ไงว่านอน เออ ก็แบบเออนอนนอนให้สบาย
อ๋อ
เออ หลับให้สบายนะ อย่างเงี้ยไม่กวน
หลับให้สบายนะ
<laughs> ก็หลับ
คิดดีไม่ได้เลยเหรอ
ให้สบายไง พี่พูดอะไรผิดก็หลับให้สบาย
เหมือนพี่ร่วมงานผมเลยอะ นี่ไง
เฮ้ยคนมันกระโดด
อ๋อ ใช่พี่
ไปเลย UMP ก็แล้วกัน เฮ้ย เพื่อนมันกำลังจะมาช่วย ต้องรีบเคลียร์ ขอซ้ำนะ เผื่อได้ quest ซึ่งไม่คงไม่ได้
เชิญครับ
น็อกอยู่เลย แสดงว่ามีอีก จะหิวคิวนะ หิว quest
ในห้องน้ำนะพี่เอ็มโฟ กำลังส่องพี่
อุ้ย เออ นี่ไงมันต้องเหลือตัวอีกตัวนึงติ๊ดปะอ๋อบอท
แห้งไปครับ
เออบอท แล้วเพื่อนมันไปไหนวะตัวสุดท้าย
อาจจะไปไม่ได้โกงพี่เอ้ย
เฮ้ยหลังมา
มีตีหนึ่ง ไม่ส่องใคร อ๋อ อยู่ตรงมุมอีกตัวนึง นางระเบิดอยู่ ตรงนี้เลยพี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ มันคือตี้ล่า แล้วคือเหลือ1-2แต่อีก2ตัวก็คงจะอยู่บ้านนั้นแน่
เราไหวอยู่แล้ว
ๆเอาอะไรมาไหวก่อน
พี่ไหวผมว่า ซัดไปแล้วหมดตี้อะพี่ไหวแล้วนะ
อันนั้นมัน timing กูได้ timing กูยิงฟรี มันดูวง
มีตัวล่อไงตัวล่อตายไปแล้วตัวล่อตายไปแล้ว
เออ
ใต้เนินนี้เปล่าวะ
อืม
ก็ไม่
เอาจริงๆก็ไม่ได้มี ตัวเลือกอะไรมากมาย
เฮ้ยโอเค
ไม่ ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวชุบกันอีก ยัง เออ ปวดแล้วเอาเวทละยิงเพื่อน
เรียบร้อย สวยๆปิดไก่แบบสวยๆจ้าปาระเบิดใส่ไปเลย ตุดุงตุ้งตุ้งตุ้งยูหู โอ้เกมนี้บวกเยอะไม่เยอะได้ไงยิงตะเก้า กลายเป็นชุดตึงของเราจริงๆด้วย เอาตัวยิงน็อกขึ้นสักอันนี้เฉย ถ้ามีช็อตปาระเบิดจะเท่มากเลยนะเอาดีๆ โอ้เก็บสี่อันนี้ สรุปเก็บสามหรือเก็บสี่วะไอช็อตเนี้ยกำลังสับสน โคตรสวยอ่ะเออแล้วไม่